ผมเชื่อครับว่าเวลาเราจีบใครสักคนเนี่ยแน่นอนครับว่าสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแชทการโทรคุยหรือแม้แต่การเดทสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดคือเราต้องการให้อีกฝ่ายรู้สึกประทับใจกับเราแต่หลายครั้งครับจากประสบการณ์ที่ผมเป็น dating coach มาและให้คำปรึกษากับคนหลายคนครับหลายๆคนมักติดปัญหานี้ครับเฮ้ยคุยได้เขาโอเคที่จะคุยกับเราแต่พอถึงเวลาในการเดทเนี่ยบางทีเขาไม่สามารถทำให้อีกฝ่ายประทับใจได้แล้วพอเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนว่าการเดทครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4มันก็ไม่มีและเผลอๆบางทีหลังจากผ่านเดทแรกไปไม่กี่วันกลับโดนเทซะงั้นแน่นอนครับว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดบางอย่างในการเดทนั้นเกิดขึ้นซึ่งวันนี้ครับผมจะมาแชร์เทคนิควิธีการครับว่าทำยังไงให้อีกฝ่ายรู้สึกอยากคุยกับเรามากกว่าเดิมหลังจากเดทแรกจริงๆมันมี trick ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังจริงๆแล้วการเดทเนี่ยครับมันไม่ต้องมีอะไรมากมายนะคุณแค่ยึดแกนแกนหนึ่งไปก็คือคุณต้องมีความให้เกียรติคู่เดทครับต่อให้แบบเขาเจอคุณแล้วเขาอาจจะไม่รู้สึกอยากจะเป็นแฟนกับคุณแต่อย่างน้อยถ้าคุณมีแกนที่ว่าคุณให้เกียรติคู่เดทเนี่ยอย่างน้อยความสัมพันธ์มันก็พัฒนาไปใน way ไหน way หนึ่งครับซึ่งสิ่งแรกที่คุณสามารถแสดงความให้เกียรติเขาได้คือคุณต้องตรงต่อเวลาครับทำไมการตรงต่อเวลาถึงเป็นความสำคัญกับการเดท เพราะมันเป็นตัวบ่งบอกว่าคุณให้ความสำคัญกับเขามากแค่ไหน และมองลึกไปกว่านั้นคือคุณให้ความสำคัญกับเวลาของอีกฝ่ายมากแค่ไหน ซึ่งนี่คือความเคารพและให้เกียรติกันครับ การที่คุณมาตรงเวลาหรือมาก่อนเวลา มันสามารถสร้างความประทับใจได้ทันที สิ่งนี้อาจจะเป็นสิ่งเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าถ้าคุณทำมันได้ คุณจะได้คะแนนข้อนี้ง่ายมาก และข้อที่2ครับก็คือคุณต้องให้ความสำคัญกับรูปร่างภายนอกครับ การที่คุณให้ความสำคัญกับรูปร่างภายนอก มันบ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่ดูแลตัวเอง คุณเป็นคนที่ให้เกียรติกับคู่เดทคุณ คุณไม่จำเป็นต้องคิดนะว่าเฮ้ยฉันต้องแบบสวยหรือต้องแบบหล่อไอ้สิ่งนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันมีติดตัวตั้งแต่เกิด คนเรามีไม่เท่ากัน แต่สิ่งที่คุณสามารถทำได้คือคุณสามารถแต่งตัวให้ดูดีได้เซ็ตผมได้ แต่งหน้าได้ ฉีดน้ำหอมได้ เอาง่ายๆว่าสิ่งที่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกดีกับคุณน่ะคือคุณต้องให้ความใส่ใจกับเรื่องของ Five Sense ประสาทสัมผัสทั้ง 5 มันจะประกอบด้วยอะไรบ้าง รูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส สิ่งเหล่านี้ครับมันเป็นตัวปลุกเร้าอารมณ์ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกดีเนี่ยเป็นสิ่งที่หลายคนมักมองข้าม องค์ประกอบเหล่านี้มันทำให้คนเราเกิดความรู้สึกทางอารมณ์ที่มันสูงมากขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าถ้ามันสูงและไปทางที่ดี มันก็ทำให้เขามีโอกาสชอบคุณได้มากขึ้น โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องหล่อสวยเวอร์วังอะไรเลย และข้อที่3ครับคือคุณจำเป็นต้องมีอารมณ์ขันครับคำว่าอารมณ์ขันเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องแบบตลกเฮฮาเล่นมุกยิงมุกอะไรขนาดนั้นนะคุณแค่ทำให้บรรยากาศตรงนั้นมันไม่ตึงเครียด มันเป็นบรรยากาศที่ไม่อึดอัด ยิ้มเก่งๆทำให้เขาหัวเราะบ้าง จริงๆแค่นี้มันก็เพียงพอแล้ว ที่ทำให้เขาเกิดความประทับใจกับการเดทนั้นถ้าหากว่าคุณไปแล้วแบบคุณบอกว่าเฮ้ยผมไม่ใช่คนที่เล่นมุกเก่งถ้าคุณไปนั่งแบบเธอกินนี่ดิหน้าแบบตึงๆเครียดๆแน่นอนว่าคนที่อยู่กับคุณน่ะไม่ว่าจะเป็นใครก็อึดอัด และมันจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากคุยกับคุณต่อ หรือบางทีครับบางคนบอกว่าเฮ้ยผมเป็นคนที่พูดไม่เยอะ ผมบอกเลยว่าจริงๆแล้วคนส่วนมากมักเข้าใจผิดว่าการเดทเนี่ยเราจำเป็นต้องเป็นคนคุยเก่งมันถึงจะเป็นเดทที่ดี แต่ความเป็นจริงแล้วอ่ะการที่คุณแค่เป็นผู้ฟังที่ดีแล้วให้เขาได้เล่าในเรื่องที่เขารู้สึกชอบหรือสนใจแล้วคุณรับฟังเขามีคำถามที่ดีให้กับเขาให้เขาสนุกกับการเล่าเรื่องของเขาเนี่ยถึงจะเป็นการเดทที่ดีซึ่งมันเป็นสิ่งที่คนส่วนมากมักไม่ได้คิดถึงข้อนี้เพราะฉะนั้นคุณไม่จำเป็นต้องพูดเก่งไม่จำเป็นต้องตลกคุณแค่ทำให้บรรยากาศมันสบายและเป็นผู้ฟังที่ดีแค่นี้ก็ถือว่าได้ใจแล้วครับและข้อที่4ครับก็คือคุณต้องเป็นตัวของตัวเองครับวงเล็บนะครับบนความให้เกียรติบางคนคิดว่าเฮ้ยผมอยากเป็นตัวของตัวเองเต็มที่การที่คุณเป็นตัวของตัวเองเต็มที่คุณบอกคุณไม่อยากเฟกใส่ใครแต่บางทีการเป็นตัวของตัวเองนั้นน่ะมันไม่ถูกกาลเทศะหรือบางทีมันอาจจะดูไม่มีมารยาทเลยด้วยซ้ำไปในบางครั้งเช่นสิ่งที่คนส่วนมากมักทำพลาดเลยนะคือเวลาอยู่กับคู่เดทชอบหยิบโทรศัพท์มาเล่นบางคนบอกว่าหนูเป็นคนติดโทรศัพท์อันนี้เป็นตัวคุณก็จริงแต่การที่คุณนำมาใช้ในเวลาที่คุณเดทกับคนอื่นอยู่มันถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกกาลเทศะเพราะฉะนั้นการที่คุณเป็นตัวของตัวเองสิ่งสำคัญเลยคุณจำเป็นต้องให้มันถูกกาลเทศะด้วยเอาสิ่งดีๆที่คุณเป็นตัวของตัวคุณนี่แหละไม่ต้องเฟกเลยแต่เอาออกมาใช้ในเวลานี้ให้เขาได้เห็นสิ่งดีๆของคุณว่าเฮ้ยคุณเป็นคนที่มีน้ำใจเป็นคนที่มีการรับฟังพูดชมเขาบ้างในสิ่งที่เขาเป็นอย่างจริงใจสิ่งเหล่านี้ถ้าคุณไม่เคยเป็นมันคุณสามารถฝึกฝนได้เพื่อให้อีกฝ่ายรู้สึกประทับใจและข้อที่5ครับคือคุณต้องอเมริกันแชร์ครับแน่นอนครับว่าการเดทครับมันไม่ใช่แค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องเป็นฝ่ายทำให้อีกฝ่ายประทับใจอยู่อย่างเดียวครับมันคือการที่ทั้งสองคนต้องพยายามสร้างความประทับใจให้แก่กันและกันครับนี่คือความให้เกียรติกันการที่ผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาจะดูแลคุณเองมื้อนี้นี่คือเขารู้สึกว่าเขาให้เกียรติคุณเขาอยากให้คุณรู้สึกว่าเขาสามารถดูแลคุณได้และเขาอยากให้คุณประทับใจซึ่งแน่นอนว่าสิ่งที่ผู้ชายจะรู้สึกประทับใจเวลาไปเดทกับผู้หญิงคือเฮ้ยเดี๋ยวฉันช่วยออกเธอไม่จำเป็นต้องออกทั้งหมดหรอกสิ่งนี้ต่อให้ผู้ชายคนนี้เขาตั้งใจจะเลี้ยงคุณอยู่แล้วแต่การที่คุณพูดแบบนี้ออกไปเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยคุณมีความให้เกียรติเขาคุณมีความแคร์เขาและคุณอยากจะเดินหน้าความสัมพันธ์กับเขาต่อซึ่งแน่นอนว่าการที่คุณทำแบบนี้แน่นอนว่าต่างฝ่ายต่างเกิดความประทับใจซึ่งสิ่งเหล่านี้มันต้องมาจากการที่คุณมีความคิดว่าเฮ้ยเราต้องให้เกียรติคู่เดทก่อนเวลาเราให้เกียรติใครสักคนนะครับเราจะทำทุกอย่างอย่างเหมาะสมคุณลองสังเกตง่ายๆนะกับเพื่อนคุณกับครอบครัวคุณคนที่คุณรู้สึกว่าคุณให้เกียรติเขาอะคุณจะเป็นตัวของตัวเองในแบบที่คุณรู้ว่าคุณควรจะเป็นยังไงคุณจะตรงต่อเวลาเพราะคุณให้เกียรติเขาคุณจะคุยกับเขาอย่างสนุกสนานและเป็นธรรมชาติและไม่ล้ำเส้นจนเกินไปสิ่งเหล่านี้มันก็มาจากการที่เราให้เกียรติคนคนหนึ่งครับเพราะฉะนั้นคุณจำง่ายๆเลยว่าเดทยังไงให้อีกฝ่ายรู้สึกประทับใจและอยากรู้จักเราต่อมันต้องมาจากการที่เราเนี่ยให้เกียรติเขาด้วย5ข้อนี้ครับแต่ต่อให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาอาจจะไม่คิดกับคุณถึงขั้นเป็นแฟนจากการเดทครั้งนี้แต่แน่นอนว่าการเดทครั้งต่อๆไปหรือการคุยต่อรู้จักกันในสถานะอื่นมันจะไปได้โฟลว์แน่นอนถ้าหากว่าคุณยึดหลัก5ข้อนี้ในการเดทหรือถ้าหากว่าบางคนที่ฟังคลิปนี้รู้สึกว่าเฮ้ยฉันไปเดทมาแล้วแต่ฉันทำพลาดไม่รู้จะทำไงดีคุณสามารถทักมาปรึกษาผมแบบส่วนตัวได้ที่ LINE @chongcharis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ ผม Chong Charis ครับ